สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกีตาร์จัมโบ้ ไซส์ 42 นิ้วจัมโบ้มาฝาก คือ ตัวเนี้ย ผมติดทานอะคูสติกไว้ให้ แต่ราคามันอาจจะแพงกว่า EQ ของ Fishman ที่เคยรีวิวไป แต่มันก็ไม่แพงไม่มากหรอก แต่มัน อาจจะแพงนิดหน่อย แต่มันก็คุ้มกว่า มันแล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ ED49 ไซส์จัมโบ้ขนาด 42 นิ้ว รุ่นนี้ตัวที่ขายดีสุดในร้านเลย แล้วก็ วันนี้ผมติด ภาคไฟฟ้าของทานอะคูสติกให้สำหรับคือจริงๆอ่ะรุ่นนี้ผมติดมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่มีเวลาเอาออกมารีวิว ผมทำให้ลูกค้าหลายคนแล้วแหละ ก็เลยวันนี้ว่างก็เลยเอามาทำรีวิวให้ ส่วนใหญ่งานที่ร้านผมมันค่อนข้างจะเยอะ ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลา โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาฟังเสียงเปล่ากันก่อน จริงๆตัวนี้เสียงเปล่าก็ดีมากแล้วแหละ โดยส่วนตัวผมจะชอบมากเลยไซส์เนี้ย อันนี้จะเป็นเสียงกีตาร์เปล่าๆนะครับผม ว้าว เสียงค่อนข้างจะนุ่มแล้วก็ใส ตัวโน้ตออกชัดเจน โอเค ที่สำคัญตัวนี้คอเล็กด้วย ทีนี้เรามา ดูทานอะคูสติกกัน อันนี้ผมเปิด เขาต่อเข้าตู้แอมแล้วนะ อันนี้จะเป็นเสียงออกแอมนะครับผม จริงๆตัวเนี้ยมันจะมีลำโพงให้ในตัวด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีลำโพงผมฝังไว้ข้างใน เวลาเราไปเที่ยวไปไหนมาไหน คือเราไม่ต้องหิ้วลำโพงไป มีกีตาร์ใบเดียว เราเอาไปเปิดเพลงฟัง แล้วก็แกะเพลงเล่นตามได้เลย ตัวนี้คุ้มค่ามาก อาจจะแพงหน่อย แต่ก็ซื้อไปเถอะ ราคามันไม่แรงหรอก กีตาร์ 4-5 หมื่นก็ ยังไม่มีคนบ่นว่าแพงเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียง delay ตัวนี้มันจะมี delay chorus แล้วก็ reverb แล้วก็ต่อบลูทูธเชื่อมกับโทรศัพท์แล้วก็ฟังเพลงได้ด้วย โอเค อันนี้จะเป็นเสียง delay นะครับผม ส่วนถ้าเราจะกดปุ่ม delay เราก็กดปุ่มตรงนี้เลย แล้วก็เปิดไล่ว่าจะเอา delay ขนาดไหน เสียง delay เยอะ delay น้อย ในระดับของเสียงว่าเราจะชอบแบบไหน อันนี้เราเปิดไว้กึ่งกลางก่อน ถ้าเราจะเปิด delay เยอะ เสียงมันก็จะสะท้อนออกไป อันนี้เป็น delay นะ โอเค ทีนี้เราสามารถใช้ delay ควบคู่ไปกับคอรัสก็ได้ อันนี้เปิดคอรัสก่อน ตอนนี้คอรัสมันจะลดอยู่ตรงหนึ่ง เราก็ปรับขึ้นไปอีก ว่าเราจะเอาเสียงคอรัสเยอะขนาดไหนก็ว่ากันไป เนี่ย มันมีลูกเล่นถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเอฟเฟกต์หลายๆก้อน แล้วก็มา เราไม่ต้องไปเสียตังค์ตรงนั้น เราได้ตัวนี้ไปเราก็คุ้มทีเดียว โอเค แล้วก็จะมี reverb ด้วย อันนี้ผมปิด เดี๋ยวผมปิด delay ก่อน โอเค มันสามารถใช้ผสมกันได้นะ ถ้าคนเคยเล่นพวกเอฟเฟกต์หลายๆหลายๆก้อนอาจจะรู้จักกันดี โอเค อันนี้จะเป็นเสียง reverb อันนี้จะเป็นเสียง reverb แล้วก็อันนี้จะเป็นคอรัส แล้วแต่คนจะชอบว่าจะใช้แบบไหนก็ลองเลือกใช้ดู เพราะ3ตัวนี้เราสามารถใช้ผสมรวมกันได้ เนี่ย โอเค ทีนี้เรามาคุยเรื่องราคากัน ตัวนี้ ถ้าเป็นโปร่งธรรมดาอยู่ที่ 3,200 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว EQ Fitman ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ ตัวนั้นมันจะอยู่ที่ราคา 3,500 3,700 แล้วแต่ ตัวนี้อยู่ที่ 4,800 มีกระเป๋า มีสายแจ็คให้พร้อมเลย มีแบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางก็ได้ ถ้าเกิดว่าอยู่กทมก็ย่านนี้ก็เข้ามาเอาที่ร้านได้เลย ผมอยู่ท่าอิฐทอซอย 18 โอเค เสียงคุณภาพเสียงก็ถือว่า ใช้ได้ครับ คุ้มเลยราคาพวกนี้ สำหรับคนที่หาพวกกีตาร์จัมโบ้เล่นเอาไว้เล่น เป็นกีตาร์ที่ทรงสวยมากเลยตัวนี้ ที่ผมชอบตรงไหนเพราะว่ามันมีลำโพงในตัว เวลาเราหิ้วไปแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์แล้วก็เปิดเพลงฟังได้เลย คุ้มค่ามากครับผม ผมกะว่าจะเอามารีวิวตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่มีเวลาสักที แต่ว่ารุ่นนี้ผมเจาะให้ลูกค้าทำให้ลูกค้าบ่อยมากเลย แล้วหลายคนที่เอาไปใช้งานก็ถือว่าโอเค คุ้มค่ามาก ราคานี้ไม่แพงครับผม บนห้างแพงกว่านี้อีก แล้วก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 ถ้าเจาะใส่ทานอะคูสติก โอเค นี่นะครับผมรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้สวยมาก โอเค 4,800 บาท พร้อมโอน รวมส่งไปเลยราคานี้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีกแค่ 150 บาท ที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลย โอเค ขอบคุณมากครับ